พูดถึงเรื่องตุงอันนี้ มีโยมอยู่หนึ่งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ได้ถึงแก่กรรมคือตายไปแล้วตายพวกพญายมก็เขียนนามเสียชื่อนามสกุลลงในบัญชีก็เลยถามว่าเจ้านะทำบุญอะไรไว้บ้างไหมตั้งแต่สมัยยังเป็นคนเป็นมนุษย์นะทำจะทำอะไรนึกไม่ออกนึกไปนึกมาไม่รู้พอถามไปถามมานึกถามนึกดูให้ดีพอนึกไปนะมาเคยทำทำหลายอย่างเคยบวชเนี่ยก็บวชบวชพระก็บวชทำกองบุญก็ทำปรากฏว่าตุงอันนี้เนี่ยลอยโผล่ขึ้นมาปั๊บแล้วมองเห็นปั๊บนึกออกเลยทีนี้โอ้เห็นแล้วเนี่ยนี่นี่นี่แหละข้าพเจ้าเคยทำบุญในเนี่ยตุงนี่แหละเป็นเครื่องหมายบอกว่าเออดีแล้วเจ้าน่ะไม่ต้องไปตกนรกหรอกทีนี้เจ้าได้บุญแล้วนี่ได้อานิสงส์มากเลยผู้ใดสร้างบาร บารมีสร้างตุงย่างเต็งอันนี้เอาไว้ในทางพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นเครื่องหมายบอก ให้เห็นภาพนี้จะปรากฏขึ้นให้เห็นในทันตาเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่นิทานอันนี้มาเล่าให้ฟังเป็นย่อๆพอรู้เรื่องแต่ถ้าเล่าไปยาวมันก็ มันหลายอย่างอันนี้เราย่อๆให้ฟังตรงอันนี้มีความสำคัญมาก รายชื่อนามสกุลต้องลงไว้แต่จะเสียเงินร้อยสองร้อยบาทก็ยังมี แต่นามอยู่ในบัญชีบุญของเขา พญายมก็จะจดไว้หมดทุกอย่างเลย ก็ละเอียดมากพวกนายบัญชีเขา ทั้งในเมืองนรกและสวรรค์เหมือนกันมีบัญชีอยู่ นี่ภาพนี่ไปเห็นมาในนิมิตต่างๆฉะนั้นผู้ใดสร้างบารมีอันนี้ไว้จะได้บุญได้มากเลย วันนี้ที่เรามาทำบุญอันนี้ก็ถือว่าดีแล้วมีเครื่องหมายเห็น โดยมากคนจะไม่ค่อยทำกันมาไม่ได้เข้าใจกัน เข้าใจว่าปฏิบัติธรรมกันนะ